จ้ะ แป้งของเราก็ได้แล้วเนาะ เอ้ย แป้ง น้ำตาลของเราที่เฮ็ดมาก็ได้แล้วเราก็จะเอาใส่เอา เต้าส่วนเอ้ยถั่วของเรานี่ใส่ลงไปเลยจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อก้อยอีกแล้วจ้าได้เวลาเข้าครัวอีกแล้วมื้อนี้ก็จะเฮ็ดให้เป็นเมนูขนมนะจ้าเฮ็ดเป็นของหวานเฮ็ดเต้าส่วนจ้า จ้าเฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้าว่าก้อยใส่อิหยังแหน่เนาะอันแรกก็น้ำเปล่าจ้าน้ำเปล่า อันนี้เป็นถั่วจ้าถั่วเหลืองก้อยหนึ่งหรือว่าถั่วเขียวก้อยหนึ่งแล้วเนาะน้ำตาลอันนี้เป็นแป้งมันละลายน้ำจ้าแล้วก็ สารแทนความหวานนะจ้าเพราะว่าก้อยบ่ใส่น้ำตาลหลายเนาะส่วนน้ำกะทิก็จะมีเป็นกะทิกับเกลือจ้ะมีแค่นี้เลย เป็นวัตถุดิบ จ้าเฮามาลงมือเฮ็ดไปนำกันเนาะไอ้อัตราส่วนนี่ก้อยบ่ได้ตวงนะจ้ะก้อยกะเอาคือเก่าจ้ะ จ้าเฮามาลงมือเฮ็ดไปพร้อมกันจ้า อันดับแรกเฮาก็จะเอาไอ้น้ำขึ้นตั้งไฟเนาะให้น้ำมันเดือดแล้วเฮาจะเอาน้ำตาลลงไปใส่จ้า จ้าทุกคนน้ำของเฮาเดือดแล้วเนาะก็จะใส่น้ำตาลลงไปจ้า ความหวานก็เหมือนเดิมจ้าแล้วแต่เฮามักเลยเนาะ จ้ะน้ำตาลของเฮาก็ละลายแล้วเนาะก็จะใส่สารแทนความหวานลงไปนำจ้า จะชิมมึงเนาะ จ้าถ้าได้ความหวานตามที่เราต้องการแล้วเนาะเราก็จะเอาไอ้แป้งมันจ้ะแป้งมันที่เราละลายน้ำไว้เนาะ มาใส่จ้ะ ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็คนนำนะจ้ะ คนเรื่อยๆ จะเฮ็ดให้ตัวไอ้น้ำตาลของเรานี่มันเหนียวๆนะจ้ะ หนึบๆเหนียวๆ ใส่ลงไปอีก คนนำนะจ้ะเดี๋ยวมันจะติดหม้อเนาะ ตัวก้นหม้อ พอมันเริ่มนะก็ลดไฟลงนิดนึงเนาะจ้ะ จะหนืดหนืดเหนียวเหนียวแบบนี้เนาะ อยากให้มันหนืดอีกนิดนึงก็ใส่แป้งลงไปอีกจ้ะ จ้ะ น้ำตาลของเราที่เฮ็ดมาก็ได้แล้วเราก็จะเอาถั่วของเรานี่ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ จ้ะ ใส่ลงไปหมดเลย จ้าแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะตัวเต้าส่วนของเราเนาะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเฮ็ดในน้ำกะทิกันจ้า จ้ามาเฮ็ดในตัวของกะทิเนาะ ก็จะใส่กะทิลงไปเลยจ้ะ น้ำล้างกล้องนิดนึงนะจ๊ะ ตามด้วยเกลือนะจ๊ะใส่ลงไปเลย ในส่วนของน้ำกะทิก็บ่มีหยังหลายจ้ะเราก็แค่รอให้น้ำกะทิของเรามัน เดือดก็เป็นอันใส่ได้แล้วนะจ้ะเพราะว่ากะทิก็มีแค่กะทิกับเกลือเฉยๆ จ้ะทุกคนกะทิของเราก็เดือดแล้วเนาะก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะปิดไฟ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยกันจ้า จ้าเราจะมาตักเต้าส่วนของเราใส่ถ้วยกันเนาะ อุ้ย น้ำกะทิของเราจ้ะ อืม จ้า จ้าทุกคนเต้าส่วนเนาะ นะ จ้าทุกคนเต้าส่วนของก้อยก็เสร็จแล้วนะจ้าก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำด้วยจ้าขอบคุณและสวัสดีจ้า